สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ฝรั่งก็มาเกียมเมนูแกงมัสมั่นนะคะทุกคนจ้าแกงมัสมั่นนะคะ ก็จะแกงมัสมั่นหมูทุกคนเอ่อนางก็จะใส่กะทิด้วยนะคะโอ้โหใส่กะทิเยอะมากทุกคนจ้าเขาก็เตรียมหอมหัวใหญ่ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ทุกคน คิดว่าหมูแหละทุกคนเออแล้วก็มันฝรั่งด้วยนะคะตามมาชมต่อนะคะทุกคนป้านุชมาแอบทำคลิปจ้า <laughs> เขาได้ก็ได้พริกแกงของอ่าเนี่ยพริกแกงแบบเขาสั่งมาทุกคนอืมส่วนผสมของเขาคงจะมีเท่านี้ทุกคนจ๋าแต่ก็มีมันฝรั่งด้วยเนาะตามมาชมต่อนะคะ ทุกคนจ๋าตามมาชมต่อเนาะตอนนี้ฝรั่งก็ <laughs> คั่วหมูนะคะทุกคน เขาก็จะต้มหมูให้ยุ่ยเนาะทุกคนจ๋ายุต้มหมูให้ยุ่ยนะอืมประมาณนี้นะคะ ก็ได้เกียมกะทิสองกล่องนะจ๊ะ แล้วก็มีถั่ว อืม มีถั่วด้วย แล้วก็ตามด้วยพริกมัสมั่นนะคะ ทุกคนพริกมัสมั่นเนาะอันนี้ต้ม อันนี้แฟนเขาต้มให้มะเขือ เอ้ยมันฝรั่งสิทุกคนเออมันฝรั่งแล้วนะทุกคนจ๋ากับหอมหัวใหญ่นะ แล้วก็ตามมาชมต่อนะจ๊ะทุกคนว่าหน้าตาจะออกมาอ่าหน้าทาหน้าตาน่าทานหรือเปล่านะคะ ทุกคนจ๋าตามมาชมต่อนะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวป้านุชก็จะชิมเลยนะคะ ตั้งนาฬิกาไว้เลยนะฝรั่ง <laughs> จะชิมเลยนะจ๊ะอือหืออร่อยมาก ใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ ใส่ถั่วลงไปเลยเนาะอืมก็กุเรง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 แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้า อร่อยยั่วๆเช่นเดิมนะคะทุกคนแต่แกงมัสมั่นนะคะ ทุกคนจ๋าแกงมัสมั่นหมู มัสมั่นเคอรี่ดูนะคะ เป็นหมู อันนี้มะเขือมะเขือ เอ้ยมะเขือ มันฝรั่งทุกคนหั่นชิ้นเล็กๆๆๆๆเนาะทุกคนจ๋าแฟนเขาทำนะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บบ๊ายบาย
I dare you to fix me.